สวัสดีเพื่อนๆ นี่ก็คือภารกิจใส่เสื้อไม่ซ้ำวันที่ 22 นะครับ วันนี้ก็มาดู แนวโน้มว่าลูกๆของเป๋าจะเป็นยังไงบ้าง จากต้นนี้ อันนี้คือต้นกระดองเต่าก็งอกใบเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้อาบูก้า ที่มันค่อยๆเติบโต และนี่อยากจะแนะนำจริงๆเลย นี่ เดี๋ยว นี่ ปึ๊บ นี่ฮะ เพื่อนๆมันคือเกลียว มันคือหอมเกลียวนะครับ นี่ใบมันจะขึ้นแบบหมุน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  แต่นี่ก็มีสัญญาณชีพ ส่วนไอ้สองหัวเนี่ย มองเห็นสัญญาณชีพ มีเขียวหน่อยๆนะเพื่อนๆ นี่ นี่ เพื่อนถ้าเพื่อนๆเห็นนี่คือปลายตรงเนี้ย มันน่าจะมีสัญญาณที่ดี บอกว่ามันน่าจะ ไหม เห็นไหม นิดนึง สัญญาณชีพ เขียว เขียวนิดนึงออกมาเป็นติ่งหน่อยนึง นี่ มันก็คงจะรอด แต่หัวเนี่ย ต้องให้โอกาสมันสู้อีกหน่อยฮะ ถึงแม้มันจะสภาพมันก็จะแทบจะไม่นั่นแล้ว แต่ว่าบอกว่า เช็ครากแล้วมันก็ยังมีรากอยู่ก็ต้องรอเขาหน่อยหนึ่งนะ ส่วน นี่ฮะ นี่ฮะ เพื่อนๆ เป๋าก็ไม่หวังว่าเขาจะผ่านซีซั่นนี้ได้ แต่ถ้าคุณผ่านได้ คุณได้ไปต่อจริงๆ โอ้โห ไอ้พิเลียของเป๋า ต้องรอดูนะ รอดูว่าเขาจะ สู้ไหวไหม ถึงแม้จะเหมือนหมดทางรอดแล้วก็ตาม ธรรมชาติเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะเพื่อนๆ ลองดูนะ เขาบอกว่าไม้แห้งเหี่ยวก็อย่าไปทิ้ง เพราะบางทีอยู่ๆเขาอาจจะแบบ ถ้าเผื่อโคนเขาอะ หรือว่ารากเขายังนั่นอยู่ก็ ต้องให้เขาสู้มีชีวิตกับเรา สู้ไปกับเรานะ เพื่อนๆ วันนี้สวัสดีนะครับ